สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีโรยเมล็ดกวางตุ้งนะคะ ไว้ตรงนี้แปลงหนึ่งค่ะ ก็เป็นด้านหน้าบ้านนะคะ ที่เราเคยปลูก พริกนะคะ พริกขี้หนูสวนเนาะ แล้วก็ปล่อยรกร้างมาหลายเดือนนะคะ เราก็เลยถอนหญ้าแล้วก็พรวนดินนะคะ ก็เลยเอาเมล็ด กวางตุ้งนะคะ แล้วก็มี ผักกาดหอมนะคะ แล้วก็คะน้าเนาะ แต่ว่า ผักกาดหอมไม่งอกนะคะ ก็จะมีงอกแต่กวางตุ้งกับคะน้าค่ะ แต่ คะน้าก็คือจะโตไม่ทันกวางตุ้งเนาะ ก็อาจจะโดนกวางตุ้งเบียดนะคะ นี่ค่ะใบคะน้า อันนี้ก็คะน้านะคะ ต้นอ่อนของกวางตุ้งนะคะ ก็สามารถถอนไปกินกับน้ำพริกหรือว่าลาบได้แล้วนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็คือแบบ แน่นกันเลยนะคะ หน้าฝนนะคะ ก็คือหญ้าก็จะงามเร็วนะคะ แข่งกับพืชผักนะคะท่านผู้ชม ก็ฝนตกไปสองวันนะคะ เพิ่งจะมีแดดวันนี้เนาะ เนี่ยค่ะ กวางตุ้งนะคะ ก็เริ่มโตแล้วนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะ ต้นก็สมบูรณ์นะคะ แต่ว่าก็จะมีแมลงนะคะ มีตั๊กแตนเนาะมากัดกินที่ใบนะคะ ใบก็จะดูแหว่งๆไปนะคะ เพราะว่าเราปลูกผักอินทรีย์นะคะ ปลูกผัก ปลอดสารนะคะท่านผู้ชม ต้นอ่อนของกวางตุ้งก็ น่ารับประทานมากเลยค่ะ อันนี้บอนสีหน้าฝนนะคะ ก็เป็นบอนราคาถูกเนาะ แต่ว่าความสวยก็ใช้ได้อะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นปูเล่นะคะ ที่แขนงนะคะ แตกออกมาเยอะมากเลยค่ะ เราก็อยากขยายเหมือนกันเนาะ แต่ว่าไม่มีดินแล้วค่ะ ดินที่เราหมักไว้ก็หมดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนที่อยู่หลังบ้านนะคะ ก็จะเป็นช้างเผือกใบบัวนะคะ ก็ดูในวิดีโออาจจะสีไม่เข้มนะคะ แต่อยู่ด้านนอกก็คือจะ สีเข้มนะคะท่านผู้ชม ก็มีความสวยงามในตัวเนาะ ก็จะเป็นบอนราคาถูกนะคะ แต่ก็ความสวยก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ ใต้ค้างของฟักแฟงนะคะ ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมใบเหลืองนะคะ ตอนแรกก็สันนิษฐานว่าอาจจะโดนแดดเยอะไปเนี่ยค่ะ เราก็เลยเอามาไว้ที่ ใต้ค้างใต้ร้านฟักแฟงเนี่ยค่ะ แต่ก็ ยังเหลืองนะคะ แต่ใบใบก็สมบูรณ์นะคะ แต่ว่าออกออกเหลืองๆเนาะ ที่จริงอ่ะไอ้ตรงใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะ แบบต้นนี้นะคะ แต่เขาเหลืองอะค่ะ เนี่ย ก่อนที่จะย้ายมาก็ก็เขียวนะคะท่านผู้ชม แต่ใบออกเหลืองๆนะคะ น่าจะ ขาดอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าไม่ไม่เก่งเนาะ ดูแลไม่ไม่ไม่ค่อยเก่งอะค่ะ เขาก็ออกดอกหลายดอกแล้วนะคะ แต่เราก็คือผสมไม่เป็นเนาะ อันนี้ก็คือดอกนะคะ ปลูกไว้เนี่ยค่ะ ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่เนาะ เวลาเราใส่ปุ๋ยแบบลดสังเคราะห์แสงนะคะ เราก็ลดไปด้วยอะค่ะ ฟักแฟงนะคะ ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะนะคะ เราก็ตัดไปทำอาหารด้วยนะคะ แล้วก็ ตัดฝากป้านะคะ ที่เขามาเยี่ยมเราเนาะ ก็ตัดไปสามลูกนะคะ วันนั้นนะคะ ก็จะเหลือบางตาลงแล้วนะคะ เพราะว่า ส่วนมากแล้วก็กินไม่ทันนะคะ อันนี้เราก็ปล่อยไว้ให้แก่แล้วก็เก็บไว้ทำอาหารนานๆนะคะท่านผู้ชม มะเขือพวงนะคะ ก็จะได้เก็บอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ มีหลายพวงเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแขนงปูเล่นะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ก็เป็น แขนงนะคะที่เราปักชำมาจาก ยอดแขนงนะคะ ก็สามารถ ต้นสวยนะคะ ต้นโตเหมือนต้นแม่ได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องเพาะเมล็ดนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสวยแล้วนะคะ ได้ได้ฝนเนาะ ได้ไนโตรเจนจากน้ำฝนเนี่ยค่ะ ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยก็ก็งามได้นะคะท่านผู้ชม แต่ต้นก็จะดูยืดๆนะคะ เพราะว่าเรา ปักชำจากแขนงเนาะ สลัดคอสนะคะ ก็เริ่มที่จะออกดอกแล้วนะคะ เหมือนจะ เริ่มเริ่มแก่แล้วนะคะ เริ่มมีความขมแล้วเนาะ แต่ก็สามารถกินได้นะคะท่านผู้ชม ถ้าเรากินเป็นผักแกล้มเนาะ กินกับอาหารรสจัดอะค่ะ ก็จะไม่รู้สึกว่าขมอะไรอะค่ะ เราก็กินไม่ทันนะคะท่านผู้ชม ก็มีทั้งเด็ดไปล่างแล้วก็ ตัดต้นไปนะคะ ก็ยังกินไม่ทันเนาะ นี่ค่ะ บริเวณนี้เราก็ตัดต้นไปนะคะ ก็ที่เหลือก็น่าจะใกล้ออกดอกแล้วค่ะ ตะกร้านี้นะคะ ก็เป็นไดโนเคลนะคะ ที่ปักชำจาก แขนงเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็แตกกิ่งออกมาแบบหลายกิ่งมากนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้ากิ่งนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ศัตรูพืชนะคะ ตั๊กแตนนะคะ นี่ด้วย อันนี้แก้วมังกรของเราค่ะท่านผู้ชม เมื่อก่อนมีสองต้นนะคะ แล้วก็ตัดออกไปเนาะ เพราะว่าเขาไป กิ่งเขาไปพาดลงเรือนแคคตัสนะคะ เราก็เลยตัดออกไปเนาะ ตอนนี้ก็ทยอยติดผลนะคะ แล้วก็กำลัง ติดดอกนะคะเนี่ยค่ะ ติดดอกหลายดอกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นรุ่นที่ สามหรือสี่นะคะจำไม่ได้เนาะ เขาก็ให้ผลผลิตนะคะ แล้วก็เก็บไปสองรอบแล้วอะค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่สี่นะคะ ออกดอกเนาะ ออกดอกรอบที่สี่อะค่ะ ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ลูกเขาก็เลยจะไม่ค่อยโตอะค่ะท่านผู้ชม